ตอนที่630สู้มู่โพล่งออกมา ตามที่ถังอูหลินคาดไว้เมื่อเข้าสู่รัศมีการพลิกกลับและการพลิกกลับขึ้นอยู่กับความแรงของการกระแทกการกลับรายการยังมีจำกัดกล่าวคือยิ่งกระแทกแรงเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งวิ่งได้ระยะทางมากขึ้นก่อนที่จะถูกสวนกลับถ้ามันแข็งแกร่งพอที่จะเกินขอบเขตของรัศมีการกลับตัวมันก็สามารถพุ่งผ่านมันไปได้โดยตรง อาศัยมังกรทองเขย่าพื้นถังอูหลินทะลุรัศมีการพลิกกลับมากกว่า2 เมตรในครั้งนี้และเขายังคงก้าวไปข้างหน้าแม้ว่าแสงข้างหน้าของเขา จะพร่ามัวแต่อาศัยความทรงจำและความรู้สึกก่อนหน้านี้เขายังคงเหวี่ยงกรงเล็บมังกรทองขวาออกไปอย่างโจ่งแจ้งงอ ลำแสงสีทองเข้ม5เส้นกลายเป็นใบมีดที่แหลมคมและยิงออกไปอย่างโจ่งแจ้งอากาศถูกแยกออกจากกันและแม้แต่ผลย้อนกลับของรัศมีการย้อนกลับก็ดูเหมือนจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆจากช่องว่างในรัศมีที่ฉีกขาดถังอูหลินเห็นสีหน้าตกใจของซูมู่เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้คาดหวังว่าถังอูหลินจะหาทางทำลายรัศมีการกลับตัวได้เร็วขนาดนี้และยังแข็งแรงมาก ใบมีดสีทองเข้มขนาดใหญ่ฟันตรงไปข้างหน้าของซูมู่เมื่อเผชิญหน้ากับมังกรทองที่สั่นไหวของถังอูหลินและกรงเล็บที่น่ากลัวของมังกรทอง รัศมีการพลิกกลับล้มเหลวในการพลิกกลับให้สำเร็จตั้งแต่แรก ในเวลาเดียวกันมีประกายแสงสีม่วงในดวงตาของถังอูหลินและด้วยความช่วยเหลือของเอฟเฟกต์รัศมีที่แตกออกในขณะนี้รูม่านตาของซีจีก็ถูกปลดปล่อยออกมา ทันใดนั้นดวงตาของซูมู่ก็มึนงงและเขาก็ถอยหลังหนึ่งก้าวอย่างไรก็ตามหางใหญ่ทั้งห้าที่อยู่ข้างหลังเขาจู่ๆก็ปกป้องตัวเอง และรวมตัวกันอย่างรวดเร็วต่อหน้าเขาพบกับการฟาดฟันของกรงเล็บความกลัวมังกรทอง ปังร่างทั้งสองพุ่งออกมาแทบจะพร้อมกัน ถังอูหลินบินออกไปภายใต้อิทธิพลของรัศมีการกลับด้านยิ่งเขาพุ่งเข้าไปลึกความแข็งแกร่งของเขาก็จะยิ่งมากขึ้นเมื่อเขาดีดตัวครั้งนี้เขาพุ่งมากกว่า20 เมตรก่อนที่ร่างของเขาจะทรงตัว อีกด้านหนึ่งซูมู่ก็บินออกไปเช่นกันเขาถูกส่งบินโดยกรงเล็บของมังกรทองภายใต้การคุ้มครองของห้าหางขนาดใหญ่เขาบินตรงไปหลายสิบเมตรและชนเกราะป้องกันก่อนที่จะกระดอนกลับมาที่พื้น อย่างไรก็ตามร่างกายของเขาดูเหมือนจะไร้น้ำหนักและเขาก็ล้มลงกับพื้นอย่างแผ่วเบาและหางใหญ่ทั้งห้าของเขาก็ดันร่างของเขาขึ้นมาอีกครั้งลุกขึ้นยืน ทันใดนั้นดวงตาของถังอูหลินก็จริงจัง ช่างเหลือเชื่อเหลือเกินเทียนท่ายี่ประจิยาราจีมแห่งการต่อสู้ประเภทควบคุมมีพละกำลังที่จะบังคับเด็ดคลอมังกรทองคำของเขาเอง หอกร่วงลงมาจากหางใหญ่ทั้งห้าและโปรยลงมาต่อหน้าพวกมันใบหน้าของซูมู่ซีดเล็กน้อยแต่ความสว่างในดวงตาของเขาหายไปแทนที่ด้วยความโกรธ สิ่งที่เขาหวงแหนมากที่สุดคือห้าหางใหญ่ของเขาซึ่งไม่ได้ปรากฏเฉพาะเมื่อวิญญาณนักสู้ถูกปลดปล่อยเท่านั้นแต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของเขาด้วย สำหรับจิ้งจอกเก้าหางไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าหางแม้ว่าจิ้งจอกหางทั้งห้าจะสกัดกั้นการโจมตีของกรงเล็บในตอนนี้แต่หางของจิ้งจอกก็ได้รับความเสียหายอย่างมากเช่นกัน ช่างแข็งแกร่งอะไรเช่นนี้ความก้าวหน้าในตอนนี้คล้ายกับเมื่อเจ้านายเผชิญหน้ากับซู่มู่ในตอนนั้นแม้ว่าความแข็งแกร่งของเขาจะไม่แข็งแกร่งเท่าเจ้านาย แต่เขาก็มีวิจารณญาณที่ชัดเจนมากเกี่ยวกับสถานการณ์ของการต่อสู้ยิ่งกว่านั้นการระเบิดตอนนี้มันทรงพลังมากของซู่มู่ความแข็งแกร่งของหางนั้นไม่น้อยไปกว่าเกราะต่อสู้ทั่วๆไป มันได้ทิ้งขนจิ้งจอกไปมากมาย ดวงตาของไต้เหย่เอี้ยนแสดงความกังวลอย่างชัดเจน ความสนใจในดวงตาของหลงเย่เพิ่มมากขึ้น จิ้งจอกเก้าหางที่โกรธเกรี้ยวนั้นน่ากลัวแม้ว่าฉันจะคิดอย่างนั้นก็ตามมาดูกันว่าหนูน้อยจากสถาบันเชรคจะต้านทานความโกรธของซู่มู่ได้อย่างไร ใช่ซู่มู่เปลี่ยนไป เมื่อเขาฟื้นคืนความสูงและมองไปที่ขนสุนัขจิ้งจอกบนพื้นออร่าทั้งหมดของเขาเปลี่ยนไปอย่างมากดวงตาคู่หนึ่งเปลี่ยนจากใสเป็นขุ่นทันทีและมีสีแดงจางๆปรากฏขึ้นและเข้มขึ้นอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจ ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงเลือดและหางขนาดใหญ่ทั้งห้าบนหลังของเขาก็พองตัวอย่างรวดเร็วและกระพือไปตามสายลมยาวขึ้นกว่า2 เท่าจากเมื่อก่อน ถังอูหลินมองดูเขาและหัวใจของเขาแน่นขึ้นเป็นเพราะเขามีพลังของสายเลือดของราชามังกรทองเขาจึงสามารถรู้สึกลึกซึ้งยิ่งขึ้นถึงแหล่งที่มาของการเปลี่ยนแปลงของซู่มู่ในเวลานี้ นั่นไม่ใช่ทักษะจิตวิญญาณและจิตวิญญาณการต่อสู้แต่มาจากเลือดพลังจากเลือดของเขาเอง กองกำลังกดขี่ที่แข็งแกร่งมาจากด้านตรงข้ามของซู่มู่ราชาจิ้งจอกที่ไม่ได้รับการขัดเกลาอีกต่อไปเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด หางใหญ่ทั้งห้าหางที่ด้านหลังโบกสะบัดพร้อมกันและฉากอันน่าสะพรึงกลัวก็ปรากฏขึ้นวงแหวนแสงห้าวงถูกปล่อยออกมาพร้อมๆกัน บินตรงไปยังถังวูหลิน นี้ ปล่อยทักษะจิตวิญญาณทั้งห้าพร้อมกัน แม้แต่ในวิทยาลัยเชรคก็ไม่มีทักษะดังกล่าวอย่างแน่นอนการปลดปล่อยทักษะวิญญาณสามารถบรรจุและซ้อนทับกันได้แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามมีลำดับการปลดปล่อยที่แน่นอน การทับซ้อนคือหลังจากการปลดปล่อยผลของความสามารถวิญญาณแรกยังไม่สิ้นสุดและผลของความสามารถวิญญาณที่สองจะปรากฏขึ้น นี่เป็นครั้งแรกที่ถังอูหลินได้เห็นทักษะจิตวิญญาณทั้งห้าถูกปลดปล่อยในเวลาเดียวกันกับที่ซู่มู่ทำในเวลานี้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสิ่งนี้สามารถอธิบายได้ว่าเป็นพรสวรรค์ของซู่มู่พรสวรรค์สายเลือดส่วนตัวของเขา ในเขตสงคราม ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายวิทยาลัยเชรคหรือฝ่ายวิทยาลัยสัตว์ประหลาดสีหน้าของทุกคนก็ตึงเครียด ทุกคนในวิทยาลัยสัตว์ประหายคลังจำได้อย่างชัดเจนว่าเมื่อหลงเย่และซู่มู่ต่อสู้กันซู่มู่จบลงด้วยสถานะบ้าดีเดือดนี้ และทักษะจิตวิญญาณทั้งห้าถูกปลดปล่อยออกมาพร้อมกันโดยตกอยู่กับหลงเย่หลังจากจ่ายราคาหนึ่งหลงเย่ต่อต้านผลที่ซ้อนทับของทักษะจิตวิญญาณทั้งห้าของเขา ในที่สุดซู่มู่ก็ยอมรับความพ่ายแพ้และสละราชสมบัติ ถังอูหลินสามารถขัดขวางการปลดปล่อยทักษะวิญญาณทั้งห้านี้พร้อมกันได้หรือไม่ ออร่าแรกขาวออร่าแบบช้าๆรัศมีที่สองหลากสีเป็นรัศมีแห่งพลังวิญญาณ รัศมีดวงที่สามสีเขียวเข้มกลับด้านรัศมี ออร่าที่สี่สีดำขมวบออร่า รัศมีดวงที่ห้าสีทองทำลายรัศมี ความสามารถวิญญาณที่น่าสะพรึงกลัวทั้ง5ถูกปล่อยออกมาพร้อมกันในอากาศและระยะที่ครอบคลุมนั้นไม่ใช่สิ่งที่สามารถเร่งรีบได้ภายใต้สถานการณ์ปกติ ยิ่งไปกว่านั้นรัศมีทั้ง5นี้ยังคงปรับตำแหน่งอย่างรวดเร็วในอากาศ จากนั้นวงแหวนทั้ง5ก็ซ้อนทับกันและตกลงมาจากท้องฟ้า ถังอูหลินเฝ้าดูรัศมีทั้ง5ตกลงมาและดวงตาของเขาก็จริงจังอย่างไรก็ตามน่าประหลาดใจที่เขาไม่หลบหรือแม้แต่ดำเนินการใดๆเพียงแค่ปล่อยให้รัศมีทั้ง5ตกลงมาจากท้องฟ้าและตกลงบนพื้นบนตัวเขา ในทันใดถังอูหลินรู้สึกราวกับว่าร่างกายของเขากำลังจะขาดออกจากกันแม้แต่ร่างกายของมังกรทองก็ไม่สามารถต้านทานความเจ็บปวดที่เกิดจากความรุนแรงนั้นได้ ออร่าของความเชื่องช้าเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าและทุกอย่างก็ช้าลงเอฟเฟกต์ของออร่าดึงพลังวิญญาณเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า ความเร็วในการดูดพลังวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมาก รัศมีการย้อนกลับที่กระทำต่อเขาโดยตรงนั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากที่เคยปกป้องซู่มู่มาก่อน มันทำให้เขารู้สึกเหมือนไก่ไม่มีหัวดูเหมือนว่าคนทั้งร่างจะวุ่นวายแม้แต่พลังวิญญาณและพลังเลือดในร่างกายของเขาก็เช่นกัน ในบรรดาทักษะจิตวิญญาณทั้ง5แม้ว่ารัศมีการพลิกกลับจะอยู่ในอันดับที่3เท่านั้นแต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทักษะวิญญาณอันทรงพลังของการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพของซู่มู่ การกลืนรัศมีกลืนกินจิตวิญญาณและจิตใจของคนคนหนึ่งถังอูหลินรู้สึกราวกับว่าพลังวิญญาณของเขากำลังจะถูกดึงออกไปความเจ็บปวดอย่างมากมาจากศีรษะของเขาทำให้เขาคิดอะไรไม่ออก รัศมีแห่งการทำลายล้างนำมาซึ่งพลังแห่งการฉีกขาดไม่รู้จบราวกับว่ามีมือใหญ่อยู่ทุกทิศทุกทางฉีกร่างของเขาอย่างบ้าคลั่งจนมันแหลกเป็นสิ่งเสี่ยง ทักษะจิตวิญญาณทั้ง5ดังกล่าวซ้อนทับกันผลกระทบจะทวีคูณทันใดนั้นร่างกายของถังอูหลินก็สั่นอย่างรุนแรง จากภายนอกเสื้อผ้าที่อยู่บนร่างกายท่อนบนของถังอูหลินถูกฉีกเป็นชิ้นๆเผยให้เห็นร่างกายที่แข็งแกร่งของเขาที่ปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีทอง แต่เกล็ดสีทองบนร่างกายของเขาล้วนเปล่งประกายด้วยประกายแวววาว และภายใต้การซ้อนทับของวงแหวนวิญญาณทั้ง5เขาต่อต้านด้วยกำลังทั้งหมดของเขาแต่ยังสามารถเห็นได้ว่าร่องรอยของพลังวิญญาณสีขาวถูกดึงออกจากร่างกายของเขาและมีแม้กระทั่งร่องรอยของเลือดที่ไหลออกจากร่างกายของเขา กัปตันเซี่ยเซี่ยตะโกนและกำลังจะรีบออกไป แต่หยวนเอินเจ้าหุยคว้าตัวไว้ อย่ามองว่าเซี่ยเซี่ยและถังอูหลินมักทะเลาะกันแต่ในความเป็นจริงแล้วทั้งสองพบกันครั้งแรกและมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ใบหน้าของกูเย่มืดมนราวกับว่าน้ำกำลังจะหยดและเขากำหมัดแน่นแต่เขาพูดด้วยเสียงทุ้มว่าเชื่อเขาเถอะเขาจะไม่โจมตีด้านหน้าโดยไม่พยายามหลบโดยไม่มีเหตุผลเขาต้องมีความคิดเป็นของตนเอง ในพื้นที่รออีกด้านบรรยากาศแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง มันจบแล้วไต้เหย่เอี้ยนถอนหายใจเบาๆซึ่งทำให้ซู่มู่โกรธไม่มีใครรู้ว่าหางของซู่มู่ได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือไม่ ไต้หยุนเอ๋อจ้องที่หน้าจอตรงหน้าเธออย่างว่างเปล่าด้วยเหตุผลบางอย่างเมื่อเห็นว่าถังอูหลินอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังเธอไม่ได้รู้สึกยินดีกับการแก้แค้นแต่อย่างใด แต่เธอกลับรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย หลงเย่ขมวดคิ้วเล็กน้อยราวกับว่าเขากำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่างในทางกลับกันคนอื่นๆไม่สนใจหน้าจออีกต่อไป ผลที่ซ้อนทับกันของทักษะจิตวิญญาณทั้ง5นั้นน่ากลัวจริงๆการโจมตีจากจิตวิญญาณพลังวิญญาณและร่างกายในเวลาเดียวกันส่งผลกระทบต่อทุกสิ่งเกี่ยวกับถังอูหลินในทุกทิศทาง แต่แล้วไงล่ะ ตอนที่631มังกรหลงไหลบทปราบปรามเลือด ลำแสงสีทองเริ่มระเบิดออกมาจากร่างของถังอูหลินเลือดที่ไหลอยู่ด้านนอกหยุดกระทันหันและร่างกายที่สั่นเทาของเขาก็หยุดลงทันทีและเขาก็หยุดสั่นเสียงสวดมนต์มังกรดังและชัดเจนดังขึ้นจากบริเวณที่วงแหวนวิญญาณทั้ง5ปกคลุม ครั้งนี้เสียงมังกรร้องไม่ได้มาจากภายในร่างกายของเขาแต่ถังอูหลินคำรามขึ้นไปบนฟ้า ความเจ็บปวด ความเจ็บปวดที่อยู่ตรงหน้าเขาสามารถเทียบได้กับตอนที่เขาทะลวงผนึกราชามังกรทองได้หรือไม่ ความเจ็บปวดที่อยู่ตรงหน้าคุณเทียบได้กับตอนที่พ่อแม่จากไปหรือเปล่า ความเจ็บปวดที่อยู่ตรงหน้าคุณเทียบได้กับวิธีการลึกลับของนิกายภววิทยาการเดินบนขอบแห่งชีวิตและความตายครั้งแล้วครั้งเล่าได้หรือไม่ ความเจ็บปวดที่อยู่ตรงหน้าฉันไม่เป็นอะไร ดวงตาของถังอูหลินเปลี่ยนเป็นสีทองในบางจุด กรงเล็บมังกรทองคู่หนึ่งของเขาปะทะกันอย่างรุนแรงต่อหน้าเขาและด้วยเสียงที่คมชัดของติ้งวิญญาณของเขากลับสู่ปกติในทันทีและออร่าที่กลืนกินก็แตกเป็นเสี่ยง วงกลมรัศมีสีทองยังเบ่งบานจากด้านหน้าของเขาเกล็ดทั่วร่างกายของเขายืนขึ้นอย่างสมบูรณ์และริ้วของลำแสงสีทองก่อตัวเป็นตาข่ายขนาดใหญ่ ซึ่งปะทะอย่างรุนแรงกับผลของรัศมีแห่งการทำลายล้างทำให้รัศมีแห่งการทำลายล้างแตกเป็นเสี่ยง ย้อนกลับ ท่ามกลางการไร่รำของมังกรอันเร่าร้อนหัวของมังกรทองขนาดใหญ่ก็ลอยขึ้นโดยมีฝ่ามือของถังอูหลินค้ำฟ้าไว้ และมันอ้าปากอย่างรุนแรงกัดรัศมีที่พลิกกลับและในวินาทีต่อมาถังอูหลินก็ก้าวออกมาจากรัศมีเดิมราวกับว่าเขาได้เกิดใหม่ ก้าวออกไปหนึ่งก้าวความเฉื่อยชาก็สลายถอยออกไปสองก้าวพลังวิญญาณก็หลุดลอกและหายไป ทั้งร่างเปล่งแสงสีทองเจิดจ้าและกรงเล็บมังกรทองคู่หนึ่งก็สั่นไหวด้วยแสงเย็นเช่นนั้นเขาก็เดินไปหาสู้มู่ทีละก้าว ย่างก้าวของเขามั่นคงและแข็งแกร่งไม่มีวันหยุด ทักษะจิตวิญญาณของคุณไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น ฉันได้ลองทักษะจิตวิญญาณทั้งห้าแล้ว ดังนั้นต่อไปถึงเวลาที่เธอจะรู้สึกถึงพลังของฉัน ดวงตาสีเลือดของสู้มู่หดลงอย่างกระทันหันและหางขนาดใหญ่ทั้งห้าบนหลังของเขาก็โบกสะบัดอีกครั้งและรัศมีอีกห้าวงก็พุ่งออกมาปกคลุมถังอูหลิน ครั้งนี้ถังอูหลินไม่ได้ทนรับมันอยู่และเสียงเร่รำของมังกรก็ดังขึ้นอีกครั้ง ทันทีที่รัศมีวงกลมทั้งห้าตกลงมากรงเล็บมังกรทองคู่หนึ่งของเขาก็ปะทะกันแล้วและท่ามกลางเสียงที่คมชัดรัศมีที่กลืนกินเป็นคนแรกที่แตกเป็นเสียง ลำแสงสีทองถูกปล่อยออกมาจากเกล็ดสีทองบนร่างของถังอูหลินและรัศมีแห่งการทำลายล้างก็ถูกฉีกออกก่อนที่มันจะกระแทกพื้น เมื่อเผชิญกับการพลิกผันความเฉื่อยชาและการถอดพลังวิญญาณของเขาถังวูหลินเหวี่ยงกรงเล็บทางมังกรทางทุงหนึ่งของเขาอย่างโจ่งแจ้งและมังกรทองก็พุ่งออกไปอย่างโจ่งแจ้ง ในเขตสนาม ทุกคนในวิทยาลัยสัตว์ประหลาดตกตะลึงในขณะนี้ถังอูหลินมีอำนาจเหนือกว่าในสายตาของพวกเขา ภายใต้การปะทะกันแบบตัวต่อตัวเขาทำให้รัศมี5ดวงแตกเป็นเสี่ยงทำให้การควบคุมเป็นโมฆะ เป็นไปได้อย่างไร ต้องใช้ความแข็งแกร่งแบบไหนจึงจะบรรลุสิ่งนี้ได้ แสงสีทองกลายเป็นหมอกและล้อมรอบถังอูลินและชั้นของหมอกแสงสีเลือดก็พุ่งออกมาจากซู่มู่เกือบจะพร้อมกัน ทั้งสองเติมเต็มซึ่งกันและกันอย่างยอดเยี่ยมแต่เมื่อถังอูหลินเข้าใกล้ทีละขั้นสีของหมอกสีทองบนร่างกายของเขาก็สว่างขึ้นเรื่อยๆในขณะที่หมอกสีเลือดบนร่างของซู่มู่ค่อยๆจางลง ระงับเลือดเป็นครั้งแรกดวงตาของหลงเย่แสดงความจริงจังในที่สุด หมอกแสงคือออร่าสายเลือดที่เล็ดลอดออกมาจากพวกเขาสองคนแม้ว่าเขาจะไม่รู้สึกถึงความผันผวนของสายเลือดในปัจจุบันผ่านหน้าจอ แต่เขาก็สามารถเห็นได้จากการเปลี่ยนแปลงของหมอกแสงบนทั้งสองคนว่าพลังของถังอูหลินสายเลือดได้ระงับสายเลือดของซู่มู่อย่างสมบูรณ์ เป็นไปไม่ได้ซู่มู่มีสายเลือดของจิ้งจอกเก้าหางในแง่ของความแข็งแกร่งของสายเลือดแม้แต่พวกเราก็ไม่สามารถข่มเขาได้อย่างแน่นอนเป็นไปได้อย่างไรที่ถังอูหลินผู้นี้ รูม่านตาของหลงเย่หดตัวเล็กน้อยจากนั้นพูดคำต่อคำจริงๆเลือดมังกร มังกรเป็นเจ้าเหนือหัวของทวีปอย่างไม่ต้องสงสัยและพวกมันมีความหมายเหมือนกันกับพลัง วิญญาณการต่อสู้เกือบทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับมังกรถูกกำหนดให้มีพลัง และวิญญาณการต่อสู้ส่วนใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับมังกรเหล่านี้มาจากสายพันธุ์ย่อยของมังกรขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของมังกรในเลือดที่จะกำหนดความแข็งแกร่งของตนเอง และเลือดของมังกรที่แท้จริงคือเลือดมังกรที่สมบูรณ์กล่าวคือเลือดของมังกรที่แท้จริงจะไหลเวียนในร่างกายด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่สามารถเรียกเลือดของมังกรที่แท้จริงได้ สายเลือดจิ้งจอกเก้าหางเป็นสายเลือดชั้นนำอย่างแน่นอนอย่างน้อยก็อยู่ในอันดับต้นๆของทวีปดาราหลัวแต่ในการปะทะกันของสายเลือดเขาเสียเปรียบโดยตรง และยังคงถูกระงับแม้ว่าฐานการฝึกฝนของเขาจะเหนือกว่าคู่ต่อสู้ของเขาสิ่งนี้สามารถพิสูจน์ได้เพียงสิ่งเดียวนั่นคือสายเลือดของถังอูหลินนั้นเหนือกว่าของซู่มู่มากสิ่งที่หลงเย่คิดได้คือคำว่าสายเลือดมังกรที่แท้จริง เมื่อได้ยินคำว่าสายเลือดมังกรที่แท้จริงการแสดงออกของไต้หยุนเอ๋อก็เปลี่ยนไปทันทีแน่นอนว่าเขาเข้าใจความหมายของสิ่งนี้ เป็นไปได้ไหมว่าชายคนนี้จากวิทยาลัยเชรคมีเลือดของมังกรจริงๆด้วยวัยเพียง15ปี เขาสามารถปราบปรามซู่มู่ในการต่อสู้ปกติ บนเวทีการแข่งขันถังอูหลินเข้าใกล้ซู่มู่มากขึ้นเรื่อยๆการปะทะกันของเลือดระหว่างทั้งสองรุนแรงขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า รัศมีสีทองบนร่างของถังอูหลินรุนแรงขึ้นเรื่อยๆแต่หมอกสีแดงบนร่างของซู่มู่กำลังจะสลายไปเผยให้เห็นร่างที่แท้จริงของเขา หากเป็นการปะทะกันของทักษะจิตวิญญาณกับทักษะจิตวิญญาณถังอูหลินอาจไม่ได้เปรียบอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามปัญหาของซู่มู่มาจากข้อเท็จจริงที่ว่าทักษะวิญญาณทั้ง5ที่ทรงพลังที่สุดของเขารวมกันเป็นหนึ่งซึ่งมาจากพลังของสายเลือดดั้งเดิม เขาคือผู้ที่อาศัยพลังแห่งสายเลือดของเขาทำให้ทักษะจิตวิญญาณทั้ง5เปิดใช้งานและหลอมรวมในเวลาเดียวกันจากนั้นเปิดการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุด และถังอูหลินรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในออร่าของสายเลือดหลังจากครั้งแรกที่เขาอดทนเขาแพ้ในการแข่งขันสายเลือดตั้งแต่เมื่อไหร่ ดังนั้นขั้นตอนแรกของเขาในการต่อสู้กับซู่มู่คือการใช้กรงเล็บมังกรทองชนกันเพื่อกระตุ้นเลือดของเขาเอง ลมปราณสายเลือดของราชามังกรทองทำลายลมปราณสายเลือดของจิ้งจอกเก้าหางโดยตรง ทำให้ทักษะวิญญาณทั้งห้าแยกออกจากกันและรบกวนซึ่งกันและกัน นี่เป็นวิธีเดียวที่ถังวูหลินจะทำลายพวกมันทีละคนได้ นี่คือการปราบปรามที่เกิดจากเลือดส่วนบน ปล่อยชุดเกราะต่อสู้ของคุณมิฉะนั้นคุณจะแพ้ถังอูหลินหยุดห่างจากซู่มู่30 เมตรกรงเล็บมังกรสีทองคู่หนึ่งแขวนอยู่ข้างตัวเขาและกรงเล็บนั้นเป็นสีทอง ซู่มู่มองไปที่ถังอูหลินอย่างเย็นชาแต่ส่ายหัวให้เขาฉันแก่กว่าคุณ5 ปีถ้าฉันเอาชนะคุณด้วยพลังของชุดเกราะต่อสู้ความนับถือตนเองของฉันจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นในคราวเดียวนัดเดียวฉันแพ้ ใช่คุณชนะเพราะความแข็งแกร่งของสายเลือดของคุณอย่างไรก็ตามเราจะพบกันใหม่ในเกมต่อๆไปเมื่อฉันเป็นตัวแทนของทีมและเล่นร่วมกับคู่ของฉันความนับถือตนเองของฉันไม่สำคัญ เพราะในเวลานั้นฉันไม่ได้เป็นตัวแทนของตัวเองแต่คือความรุ่งโรจน์ของส่วนรวมหากคุณสัมผัสฉันอีกครั้งคุณจะเห็นชุดเกราะต่อสู้ของฉัน หลังจากพูดคำเหล่านี้เลือดในดวงตาของเขาค่อยๆจางลงหางใหญ่ทั้งห้าบนหลังของเขาค่อยๆหดกลับจากนั้นเขาก็พูดด้วยน้ำเสียงทุ้มๆไปทางผู้ตัดสินฉันยอมรับความพ่ายแพ้ ทันทีที่สามคำนี้ออกมาความโกลาหลก็เกิดขึ้นทั่วทั้งอัฒจันทร์ ใครจะคาดคิดว่าราชาจิ้งจอกซูมู่ซึ่งอยู่ในอันดับ3ของราชาแห่งสวรรค์ทั้ง8แห่งสถาบันสัตว์ประหลาดจะพ่ายแพ้และเขายอมรับความพ่ายแพ้อย่างเรียบง่าย ใครก็ตามที่มีสายตาที่เฉียบแหลมสามารถเห็นได้อย่างเป็นธรรมชาติว่าซูมู่ยอมจำนนเพราะเขาไม่ปล่อยชุดเกราะด้วยความช่วยเหลือของชุดเกราะเขาเกือบจะชนะอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ทำเช่นนั้นเพื่อความภาคภูมิใจในตนเองเขาไม่ได้ใช้ชุดเกราะต่อสู้กับถังอูหลิน เมื่อมองไปที่หลังของเขาถังอูหลินรู้สึกว่าไม่สง่างามแต่เย่อหยิ่งใช่นี่คือคนเหงามีเพียงคนคนนี้เท่านั้นที่จะเลือกได้ เขาไม่ได้แพ้มีร่องรอยของความชื่นชมในดวงตาของถังอูหลินจากนั้นเขาก็ยกกรงเล็บมังกรทองขึ้น ด้วยแสงสีทองเขาชนะรอบสอง ชัยชนะ